สวัสดีคุณยายด้วยนะครับ นี่คุณยายขายยังไงครับ
ฮะ
ครับ
อะไรนะ
อันนี้ขายยังไงครับ
ขายกล่องละ40
อ๋อกล่องละ40
50ก็ขายได้ มีมั่ง50ก็มี40ก็มีกล่องละ100ก็มีกล่องละ1,000ก็มี ขายได้ด้วย
สั่งได้เลยครับ
กี่กล่องคะ
เอากล่องหนึ่งจ้า
ใส่ถุงได้ไหมลูก
จ้า
ใส่ถุงได้ไหม
ได้
เอาเลยลูกนี่ถุงนี่ อ่ะ
เท่าไหร่จ้า
40 บาทค่ะ
อยากซื้อผักกรอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผัดไทยห่อครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ครับ
กระแส กระแส เวลาถ่ายมันถ่ายติดหน้าเขา
ไข่ลูกเบลอเลย
ไข่ลูกใหญ่นะ
อันเนี้ยลูกใหญ่เบ้อเลยเนี่ยลูกละ 2 ขีดแล้ว
วันหลังบอกเขาบอก วันหลังตอนซื้อบอกเอาลูกเล็ก
หยิบลูกเล็กให้ฉันนั้นยังไม่ชอบใจเลยฉันต้องเลือกเอาเอง
ไข่แดงมาเลยเลย
ไข่แดงด้วย รับรองที่ไหนกินไข่ไม่เหมือนบ้านฉันก็แล้วกัน บ้านฉันไข่ต้องสวยกว่าคนอื่น ไม่สวยก็ไม่ซื้อด้วย
ลูกอะไรไข่
ลูกละ7 บาทค่ะ
ผัดไทย
ซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย100 กว่าลูกเนี่ย
เก่งนะเนี่ย
ตามรอยกระแส
นี่
แล้วไข่ใหม่ๆเลยไข่ออกใหม่ๆเลยเมื่อวานไข่เพิ่งไข่เมื่อวาน
กินมากเลย นี่คุณยาย เก่งมาก
ปืนไฟไม่มีจะเห็นนะเนี่ยยาย
ขายมืดๆเนี่ยดีโกงเขาง่ายจริง
ดีเดี๋ยวผมโกงมั่ง
โกงง่ายดีนะ
โกงง่ายจริง
นี่น่ากินมากเลย
ชอบ
ยายบอกยุ่งตูกิน
เมื่อก่อนมืดกว่านี้อีก
เหรอ
เสาไฟฟ้าต้นนี้ยังไม่มีเลยยายขายมาตั้งเสาต้นนี้ยังไม่ได้ตั้ง
นี่เขาตั้ง
จริงๆแล้วก็นอนตรงนี้ด้วย
นี่เขา
ยายแก่ไม่ทันเขาเขาโตหมดแล้ว
ยายยังอายุน้อยอยู่เลย
ยังอายุน้อยอยู่ อายุยังไม่สมควร
จากมือเจียวเองนะเนี่ยดูทรง ผัดไทยโบราณของแท้ กระทะด้วยน่าจะเยอะ
สมัยก่อนตำรวจบอกเดี๋ยวจะจับยายมานอนตรงเนี้ย ยายนอนอยู่คนเนี้ยขายแล้วก็นอนแม่งตรงเนี้ย ไฟก็ไม่มีมืดเต๋อเลยโน้นมีไปมีอยู่นอนกอกขึ้นมาโหงมันดวง อยู่เนี่ยอยู่เลย
ยังน้อยอยู่
28
นะ
28
79
อ๋อนึกว่า28ยังน้อย
97
ก็บอกยังน้อยนึกว่า 28
ก็ยังน้อยอยู่อะ
แล้วคิดดูว่าหวยออกเลย
ใครเข้ามาทำอย่างยายได้มั้งอะ
อ๋อ79หวยออกด้วย
97
บนนะ ต้องซื้อกลับกัน
79แล้ว จนจะพอ100อยู่ ขอให้อยู่130
ต่อรองหมอหน่อยดิ
เนี่ย
ต่อรองเขาหน่อย
ไม่ต่อช่างเขาเขาจะว่าไงก็ช่างเราก็อยู่ไปตายห่างเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บอกหมออยู่เองเหอะ ฉันสมควรตายได้แล้ว
ยายสวยนะเนี่ยสาวๆเนี่ย สาวคนสวยน่าดู
สาวๆสวยนะเนี่ยใส่ต้มหูสวยแช่
อ้าวอยากสวยอ่ะ
จ้า
<laughs>
ที
ผัดไทยนี่ต้องไข่เป็ดนะถึงจะอร่อย
ใช่อ่ะสิไข่ไก่ใครเขากินกันนะ
ถนนคนเดินดูนี่นะแกขายถนนคนเดินนะ ร้านสุดท้ายเลย <laughs> ร้านสุดท้ายของถนนคนเดินเลย
ร้านสุดท้าย
โอเค
ต้องใจคนด้วยค่ะ
ผมเอาผัดไทยกล่อง
คุณยายเอาให้ผมกล่องเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอก่อน ก๋วยเตี๋ยวหมดเยอะ
น่าจะเป็นน้ำมะขามนะครับ ใส่ไข่เป็ดนะครับ
วันนี้ของใหม่ทุกอย่างเลยเนี่ย เพราะวันลอยกระทงขายดีจัด
อ๋อ
โละเลย
ของหมดเลย
เททิ้งหมด
อ๋อ ถ้างั้น
เททิ้งหมดวันลอยกระทง ไม่เอาไว้ เห็นแล้วบาดหูบาดตา ไม่กลัวหรอก
กุ้งนะคะ กุ้งไฟคุณยายแน่นๆเลยค่ะ
เจอผู้ดีมาซื้ออีวันลอยกระทงอ่ะ ใส่กล่องโฟมไม่ได้อันตราย
กัดแม่ละ ต้องเอามาไว้ในห้องเราซื้อกรงแล้ว การกลางวันก็ปล่อยมัน
บอกอย่างนั้นเขาตายห่าหมดแล้ว
ปล่อยแล้วก็ผูกกับเสาให้มันวิ่ง
อุตส่าห์เปลี่ยนกล่องโฟมมาอย่างดี โละทิ้งเอาโชคเอามาเอาลาภใหม่ จ้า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  เดี๋ยวโทษนะ เอาแก๊สกินไม่ได้ไม่อร่อย
ใช้เตาเปล่านะคะ